ชั้นเสื้อผ้าที่เป็นระเบียบระเบียบ เราก็แต่งให้มันแบบหรูหน่อยอะ
เข้ามาเราก็จะมีที่รับแขกรับลูกค้า
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับตูและรายการร้อยเรื่องร้านเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคาร สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีทาง at Design Channel ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ไม่มีเวลาสำหรับวันอังคารนะคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะเรามีรีลันให้คุณผู้ชมได้ชมหลากหลายช่วงเวลาดังนี้ค่ะ หรือว่าถ้าท่านไหนนะคะอยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถชมได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ร้อยเรื่องร้านค่ะ รายการนี้นะคะจะมาคอยอยู่เคียงข้างคุณผู้ชมค่ะ มาพูดถึงเทคนิคทางการตลาดต่างๆนะคะ รวมถึงการออกแบบค่ะโดยรูปแบบของ สาม ดี Perspective ภายใต้งบประมาณที่จำกัด เพราะว่าเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบให้กับคุณ คุณมีร้านเรามีดีไซน์ค่ะ วันนี้นะคะคุณผู้ชมตูจะมาพูดถึงเรื่องของสีค่ะ บางคนนะคะอาจจะบอกว่าสีก็เป็นเรื่องทั่วๆไป แต่สีนี่แหละค่ะคุณผู้ชมจะเป็นสิ่งที่สามารถบ่งบอกถึงเรื่องของบุคลิกนะคะ ความรู้สึกจิตใจนะคะ หรือแม้แต่การสะท้อน character ของเราค่ะ ซึ่งก็หมายรวมนะคะถึงผู้ประกอบการกิจการร้านค้าต่างๆนะคะ ว่าสีนั้นก็จะสะท้อนถึง character ของร้านของคุณค่ะ ว่าธุรกิจของคุณนั้นนะคะจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรอ่าพูดแล้วอาจจะงงนะคะว่าเรื่องของสีเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสำเร็จมันจะเกี่ยวกันหรือเปล่า วันนี้ค่ะจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเทรนด์ของสีของโลกเราใบนี้นี่แหละค่ะ มีอิทธิพลอย่างมากนะคะ ในการที่เราจะประกอบกิจการร้านค้า รู้ก่อนรวยก่อน ซึ่งวันนี้นะคะตูจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปรู้จักกับองค์กรองค์กรหนึ่งนะคะ ที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสีโดยเฉพาะ นั่นก็คือองค์กร Intercolor นั่นเองค่ะ บทบาทหน้าที่หลักของ Intercolor นะคะก็คือการหาแนวคิดและก็แรงบันดาลใจของเทรนด์สีในโลกค่ะ ซึ่งเทรนด์สีเหล่านี้นะคะจะนำไปต่อยอดค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในไลฟ์สไตล์ของคนทั่วโลกได้ทีเดียวค่ะ การประชุมในแต่ละครั้งนะคะ ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญทางด้านสีนะคะ หลากหลายแขนงมารวมกันค่ะ เพื่อที่จะมาบอกนะคะว่าแนวโน้มหรือว่าทิศทางของสีนะคะ ที่จะมามีอิทธิพลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของคนทั่วโลกเนี่ยเขาจะไปในเทรนด์สีใด ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาบอกกันค่ะว่ากลุ่มคนต่างๆเหล่านี้นะคะ เขาก็ได้มาหลากหลายประเทศทั่วโลกมีดังนี้ค่ะ มีทั้งจากประเทศจีนนะคะ อังกฤษ ฟินแลนด์ ฝรั่งเศส เยอรมนี ฮังการี อิตาลี ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ โปรตุเกส สวิตเซอร์แลนด์ ตุรกี สเปน แล้วก็น้องใหม่ล่าสุดของเราก็คือประเทศไทยแลนด์ของเรานี่แหละค่ะ Intercolor นะคะ จะนำสีค่ะที่เกิดจากนักออกแบบนะคะ ไปให้กับนักธุรกิจเจ้าของกิจการต่างๆ หรือว่าวงการในอุตสาหกรรมต่างๆ นี้นะคะนำไปใช้ค่ะ เพื่อที่จะสามารถตอบสนองได้ทันท่วงทีนะคะ แต่เขาไม่ได้เพียงบอกนะคะว่าสีใดที่กำลังจะมาหรือว่าเทรนด์สีใดที่กำลังจะเข้ามาในโลกใบนี้นะคะ แต่เขายังบอกถึง mood and tone ของสีค่ะ หรือว่าวัสดุที่ใช้ในการตกแต่งอีกด้วยล่ะค่ะ อย่างปีที่ผ่านมาและปีนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มแนวความคิดด้วยกันค่ะ กลุ่มแรกเลยนะคะ See the Dark ค่ะ ซึ่งก็หมายถึงการมองเห็นในความมืด ไม่ได้หมายถึงสีดำนะคะ แต่มีเงาของความสว่างเพื่อกระตุ้นอารมณ์เพื่อตอบสนองให้เห็นถึงความหวังที่ยังมีอยู่ค่ะ มีลักษณะเหมือนกับแสงแฟลชนะคะ หรือว่าสีดวงดาวระยิบระยับที่ดูมีความเคลื่อนไหวค่ะ กลุ่มที่สองนะคะ Feel the Light ค่ะ ก็คือการสัมผัสแสง เป็นกลุ่มของเฉดสีของแสงสว่างในยามเช้านะคะ หรือว่าโทนสีในยามเย็นค่ะ นักออกแบบนะคะสามารถนำไปใช้ควบคู่กับวัสดุที่บางเบา โปร่งแสงให้แสงสามารถลอดผ่านได้ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ Touch the Flame ค่ะ ก็คือแนวคิดแบบเปลวเพลิงนะคะ ซึ่งก็เป็นเฉดสีที่เหมือนกับโลหะ แล้วก็แร่ธาตุที่หลอมละลายเหมือนกับลาวาที่ออกมาจากภูเขาไฟ เฉดสีในกลุ่มนี้นะคะก็คือเฉดสีทอง สีทองเหลือง สีทองอมเขียว แล้วก็สีน้ำตาลโทนร้อน แล้วก็สีแดงเพลิงค่ะ ส่วนกลุ่มสุดท้ายนะคะ Defy the Nature ค่ะ ซึ่งก็คือแนวคิดเกี่ยวกับธรรมชาติ ลวดลายแบบธรรมชาตินะคะ เฉดสีที่ออกแนวอบอุ่น เช่นสีเหลืองออกสีทองค่ะ สีน้ำตาล สีชมพูที่ดูอบอุ่นนั่นเองค่ะ และแน่นอนเลยนะคะสำหรับสีที่กำลังจะมาในปีหน้านะคะ เรารู้ก่อนใครเลยค่ะ นั่นก็คือสีน้ำเงินและก็สีชมพูนั่นเองค่ะ แต่คุณผู้ชมนะคะจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ค่ะว่าสีน้ำเงินและก็โทนสีชมพูนะคะ จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณได้อย่างไรบ้างค่ะ และโจทย์ของรายการร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ มาไกลถึงจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ เราไปฟังความต้องการของเขากันเลยดีกว่าค่ะการออกแบบของร้อยเรื่องร้านสัปดาห์นี้นะคะ มาจากคุณโบค่ะ ซึ่งก็เป็นทายาทที่รับสืบทอดธุรกิจก๋วยเตี๋ยวปลาเส้นแบนนะคะ ร้านของเขานะคะอยู่ที่หน้าวัดพโยกจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ลักษณะของร้านนะคะเป็นตึกแถวสองคูหาที่ขายก๋วยเตี๋ยวเส้นแบนอันเป็นจุดแข็งของร้านค่ะ เสิร์ฟมาพร้อมกับเนื้อปลานะคะ แล้วก็ในร้านก็ยังมีคุณน้าที่ขายเครื่องดื่ม กาแฟชานมโอวัลตินอีกด้วยละค่ะ คุณโบนะคะอยากจะได้ร้านบรรยากาศรูปแบบใหม่ เพราะว่าอยากจะปรับปรุงร้านให้ดูแปลกตา แต่ยังคงความอบอุ่นเหมือนกับอยู่บ้าน พร้อมทั้งชูจุดขายค่ะ ก็คือเรื่องของเส้นแบนที่เลื่องชื่อนั่นเองค่ะ ขอบคุณคุณโบมากๆเลยนะคะ โอ้โห ร้านของคุณโบนี่ก็เป็นร้านที่ชื่อดังอยู่แล้วประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูกันค่ะว่าพี่ตุ้มจะออกแบบร้านนี้ให้สวยงามแค่ไหนในช่วงแต่งร้านค่ะ